การบันทึกสถิติแชมป์ประเทศไทยปีนี้จะเป็นของพวกเขา หรือผู้ท้าชิงมือพระกาฬนี่คือหนึ่งในชนิดกีฬาที่คนไทยสร้างผลงานระดับโลก ศึก jetski ชิงแชมป์ประเทศไทย 2012 สนามเปิดฤดูกาล Thailand International Watercross Grand Prix มนุษย์เหล็กชวลิตเกื้อจรูญรุ่นโปร jetski นั่ง 1,800 ซีซี
สวัสดีครับผมชาวลิตเกื้อจรูญครับ ใช้เรือแข่งเบอร์ T300 สังกัดทีมฟลามิงโก้ครับจริงๆแล้วก็ดีใจเลยครับที่ได้สร้างสถิติให้ตัวเองใหม่คือได้แชมป์เรือรุ่นที่ใหญ่ที่สุดครับคือรุ่นโปร 1,800 ซีซีครับการกลับมาได้แชมป์ประเทศไทยในปี 2554 ครับ ก็นับว่าเป็นปีแรกครับที่กลับมาเอาจริงเอาจังอีกครั้งครับมันคงเป็นคำตอบให้น้องๆได้รู้ว่าเมื่อผมกระหายแชมป์เมื่อผมกลับมาผมก็พร้อมเสมอ
สวัสดีครับ เอกชนกิ่งชาญศิลป์ครับเรือแข่งหมายเลขที่ 5 ครับ ต้องยอมรับนะครับว่า พี่ชาวลิตนี่เป็นนักแข่งที่สุดยอดจริงๆครับ เขาได้สร้างเกียรติประวัติและชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากมายครับ เป็นแชมป์โลกมานับไม่ถ้วน เป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นโปรก็น่าจะ 12 รายการแล้วครับ คงไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำลายสถิติของพี่เขาได้ หรือว่าจะอีกนานแค่ไหนครับ พี่ชาวเป็นนักกีฬาที่นิสัยดีมารยาทดีครับ ส่วนในเรื่องของความเป็นมืออาชีพในสนามแข่งผมว่ายุคนี้ก็เป็นของผมครับ ก่อนที่ผมจะเป็นแชมป์ได้4สมัยก็ต้องซ้อมฟิตร่างกายให้เตรียมพร้อม แล้วก็ เรือแข่งแล้วก็ช่าง ต้องเป็นระดับโลกครับแต่ที่ว่าปีที่แล้วผมไม่ได้แข่งในสนามแรกก็ทำให้คะแนนหายไปเลยทำให้ไล่แชมป์ปีนั้นไม่ทันครับ
ย้อนกลับไปประมาณปี 2541 ครับหรือประมาณ 10 ปีที่แล้วครับผมก็ได้ทั้งแชมป์ในระดับประเทศแล้วก็ระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลกครับซึ่งคุณเฮนรี่ก็สร้าง ห้องเพื่อเก็บรางวัล ครับให้ผมแล้วก็หลังจากนั้นปีที่ผ่านมาลูกสาวผมได้โตขึ้นแล้วก็ เริ่มลงแข่งผมอยากให้เขาเห็นความสำเร็จของผมอีกครั้งครับมันเป็นจุดมุ่งหมายที่ จะทำครับ ส่วนเอกชนเจอกันมา3สนามปีที่แล้วครับเขาก็ไม่ได้ชนะ ผม ทุกสนามครับผมก็ชนะเขาเหมือนกันครับ
เอาเป็นว่าปีนี้ยังไงผมก็พร้อมตั้งแต่สนามแรกครับ แล้วก็มาพร้อมเรือแข่งลำใหม่ เอาเป็นว่าพี่ชาวผมต้องเหนื่อยแน่นอนครับ
ผมก็อยากฝากบอกเอกชนเหมือนกันว่า ปีที่ผ่านมาผมขับแค่ 80% ครับ แต่ถ้าผมกลับมาขับได้ถึง 100% ก็อย่ากลัวผมแล้วกันครับผมจะกลับมารักษาแชมป์ไว้แบบสบายๆให้ได้ครับ
พี่ชาวครับ ยังไงก็ขอแชมป์ในยุคนี้ของผมคืนครับ